ที่ไหนแล้ววะเนี่ย กี่โมงแล้ววะ อุ้ยเที่ยงคืน สวัสดีครับ หิวน้ำอะไม่รู้อะ อยู่มาดึกดำบรรพ์แล้วนะครับผม100 ปี ยังไม่ตาย หิวน้ำ ขอน้ำหน่อย ไม่ได้อีกไม่ได้ หิวน้ำนะ น้ำน้ำอ๋อหิวน้ำ เข้ามาตัวนี้ พี่ทุกคนเจอน้ำ กินได้แน่ๆของฟรีใครๆก็ชอบ อร่อย แก้วไหมสักแก้วชนแก้ว น้ำบูดเปล่าวะ อร่อยมาก หมดอายุเลยหรือเปล่า น่าจะยัง ต้องหาของกิน ลองดู โอ้ยน้ำตาไหลเลย หนม นมผง ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรไปตรงนู้นดีกว่า ขัด ไปเลย นับหนึ่ง เฮ้ยลืมบอก ผมเป็นเจ้าชายนะจะไม่บอกใครให้ดูคลิปเนี้ย คลิปแรกเลยนะ เฮ้ย หมาผมที่ฝังไว้ตรงนี้หายไปไหนวะ เนี่ย หมากูตายไปแล้วนี่ ร้อน เออ กลิ่นโคตรหอมชิบหายเลย โอ๊ย ไป ไงต่อดี ไปด้านบ้านดีกันดีกว่า เขาจะว่าผมบ้าไหมเนี่ย ดมถังขยะชาวบ้าน แต่กลิ่นถังขยะที่นี่โคตรหอมเลย หอมจนน้ำหูน้ำตาไหลจริงๆ อุ้ย ของกินเต็มเลยทุกคน คนแตงโม ดีแค่ไหนอ้วกไม่พุ่ง เฮ้ยได้กินดี หมดแล้ว เดี๋ยวไปล้างมือก่อน เหี้ยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงขอวนเวียนหน่อยรอบก่อน เลยถังขยะ น่าจะเนียน มา ว่ามันจะไม่หาที่นอนละ เพราะตอนนี้หนาวมาก หนาวจนผิวดำเลย สิวขึ้น ผมอยู่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ ไม่ต้องงงทำไมพูดไทย อเมริกาปลอม
ไอ้เหี้ยลวดเต็มเลย บักฮา
โชคดีครับ